ก่อนเราจะไปอัปเดตข่าววิวาห์ฟ้าแลบของสาวพิงกี้แล้วก็ไปส่งเจนนี่ที่สนามบินนะครับเราจะมาเติมความหวานให้กับคุณผู้ชมครับกับความสัมพันธ์ระหว่างหมากกับคิมนับวันจะยิ่งสวีทแต่ว่าทำไมปากแข็งกันจัง
คู่จิ้นหมากคิมควงคู่โชว์หวานให้มดได้ทำงานหนักกันอีกแล้วล่ะค่ะ กับซีนสุดสวีทบนเวที ชนิดที่คนโสดต้องแอบจิกหมอนแน่ๆ ซึ่งแม้นับวันการกระทำจะยิ่งส่อพิรุธถึงความสัมพันธ์ แต่พอจ่อไมค์ถามที่ไร ทั้งคู่กลับกักไม่เรียกแฟนสักทีทั้งที่หวานถี่ซะเหลือเกินค่ะ
ก็ดูดูกันไปเรื่อยๆครับผมก็ยังตอบได้ว่าสนิทกันเหมือนเดิมครับ
แต่หลายคนก็ยังจับตาความหวานของเรา
อืม
ก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ก็ก็จับตาดูไปเรื่อยๆค่ะ
เอาหน้าเอาหน้า
เรากลัวกระแสว่าถ้าเปิดตัวไปแล้วมันจะแบบแรงอะไรอย่างนี้
อ๋อเออก็อย่างที่บอกอ่ะมันมันต้องรอจังหวะมันต้องรออะไรหลายๆอย่างให้มันให้มัน
ไม่หรอก เราก็ยังต้องทำงานด้วยกันอยู่เนาะเราก็ไม่รีบไม่รีบ
อืม
งานนี้สงสัยหมากคิมเขาพร้อมเปิดปากเรื่องรักแบบไม่กักเมื่อไหร่ แฟนคลับคงฟินกันทั่วหน้าอย่างแน่นอนค่ะ
มีแต่คนปากแข็งนะฮะคู่นี้ก็มีพิรุธกันจนพรุนหมดแล้วคนต่อไปก็ปากแข็งเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มิ้นท์ชาลิดานั่นเองนะคะ ก็ยังไม่ยอมรับสัก